สวัสดีครับ พบกับ Tamagotchi Smart กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ได้ Franky ครับผม robot Franky นะครับ อันนี้มาเป็นไดโนเสาร์นะฮะ นี่นะครับ robot Franky นะครับผมก็เป็นตัวละครที่เลี้ยงง่ายครับ ผมแค่ให้กินโคลาเยอะๆก็พอครับ ก็ได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ เรียกว่าเป็นตัวละครหนึ่งในสิบที่เลี้ยงง่ายอีกตัวหนึ่งนะ พวกที่กินของหวานเนี่ยเลี้ยงง่ายมากๆนะครับ แล้วผมชอบตอนที่เขากินอาหารแล้วไม่ไม่อยากได้อาหารด้วยนะ คือมัน เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันอิ่มหรือยังนะ อันนี้เขาไม่อยากกินนะครับ เดี๋ยวลองดูตอนที่มันแบบเหมือนอาหารไม่อร่อยอะนะครับ มันฮาดี หน้ามาดูเบื่อโลกดีฮะ อันนี้น่าจะเบื่อโลกไหมอ๋อปกติครับ ต้องรอหิวฮะ หิวแล้วมันน่าทำหน้าเบื่อโลกดีนะครับ แล้วเพราะว่ามันมัน reset หมดเลยเนาะ มันก็เลยทำให้ผมไม่มีข้อมูลเก่าเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปก็ได้นะครับ น่าจะเห็นตอนถ่ายรูปอยู่ฮะ ตอนทำหน้าเบื่อโลกอะครับ Take a photo ครับ ใช่ไหม อันนี้ไหมอ่า เลือกเฟรมรูปนะครับผม เอาเฟรมนี้แหละนะครับ เลือก เลือกหน้าตา ยิ้ม โกรธ เอ้ย โกรธพ่นไฟเท่ว่ะ เออ หน้า หน้านี้เศร้า นี่นี่นี่หน้าเบื่อโลกนี่ ผมว่ามันฮาดี <laughs> นะครับ คือเราอยากจะมาดูบุคลิกดูในนี้ได้หมดเลยนะ แต่ผมชอบตอนมันพ่นไฟอ่ะ นี่ มันดูเป็น robot Franky ดีครับ สแตมป์ไหม ไม่สแตมป์ก็ถ่ายรูปไปเลย เก็บไว้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เนอะ มันเก็บรูปได้แค่สี่ภาพเอง ก็แปลกดีเหมือนกันว่าทำไมตัวเครื่องมันน่าจะ memory ได้มากกว่านี้นะ แต่ดันให้แค่นี้นะครับ อัลบั้มเนี่ย ผมก็เลยมี มีภาพแค่สี่ภาพ แล้วถ้าเกิดมีเรามีมากกว่านี้เราจะต้องลบภาพเก่าทิ้งครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับ robot Franky นะ ก็เป็นตัวละครตัวนึงที่น่ารักดีนะครับผม เดี๋ยวเราตัวต่อไปก็คงจะต้องไปเจอพลพรรคตัวใหม่ตัวหนึ่งนะครับผม คือในบรูคนะครับผม เป็นคนที่เก้าแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็คิดว่าใกล้จะครบแล้วในซีรีส์นี้นะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับผมก็ติดตามชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกันครับ